มากับใครอะจ๊ะ
กับผู้ใหญ่
อ๋อมากับผู้ใหญ่
กับบ้านกับเมืองลูกหลาน
อ๋อจ้ะผ้าน่ะงามออกนะ ผู้ใดเฮ็ดให้ล่ะ
หลานชาย
อันนี้ฉันเคยให้ศิลปาชีพลองทำนะลองทำว่าลายไทยเนี่ยแล้วปนไหมพรม หน้าหนาวเนี่ยดีแล้วขายได้ด้วยนะ สวย ไหมนี่ไหมหลวง ใครสอนให้ทอจ๊ะ
แม่
แม่สอนแล้วแม่ยังอยู่เปล่าจ๊ะ ยังอยู่นะ แล้วทอผ้าสม่ำเสมอหรือเปล่า ค่าสมาชิกทอผ้านะ พยายามทอแล้วเดี๋ยวรับไหมเอาไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดไหวปะ
เฮ็ดอยู่
นะจ๊ะ และบ้านดอนสมบูรณ์เนี่ย ตำบลทุ่งจังหันเนี่ย ยังมีคนที่ สาวไหมและเลี้ยงดักแด้ ยังมีหลายบ่
มีหลายนะ
สมาชิกทอผ้าได้ไหมจ๊ะ ได้จ้ะ ทอผ้าไหมขายเนี่ย ปีหนึ่งได้สักเท่าไหร่ อยู่บ้านไหนจ๊ะ
แกน้อย บอกแกน้อย
แล้วก็ปลูกข้าว แม่ตู้สวัสดีจ้า เลขที่เจ็ดหมู่ห้าบ้านดงน้ำเย็น ตำบลคำตะกร้า อำเภอคำตะกร้าสกล ไม่ทราบว่าเรียกผ้าอะไรเคยเห็นไหมจ๊ะอย่างเงี้ย ของชาวอีสานเหมือนกัน สุรินสวย นี่ละหางกระรอกที่สวย หนุ่มๆดูเจ้าเนี่ย